เจอร์วอนต้า เดวิดตกลงชกกับไรอัน การ์เซียแล้ว เจอร์วอนต้า เดวิดและไรอัน การ์เซีย ได้ประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของพวกเขาว่า ได้ข้อสรุปของสัญญาการชกแล้ว และจะชกกันในปีหน้า โดยทางเจอร์วอนต้า เดวิดได้ระบุว่า พวกเขาจะชกกันในวันที่ แปด มกราคมตามเวลาในประเทศไทย สัญญาได้ข้อสรุปไฟท์ที่ดีที่สุดที่คุณจะได้ดูไรอัน การ์เซีย เปิดเผยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ส่วนทางเจอร์วอนต้า เดวิดก็ได้เปิดเผยว่า ผมจะคืนสังเวียนในวันที่ เจ็ด มกราคม ซึ่งก็ตรงกับเช้าวันที่ แปด ตามเวลาในประเทศไทย รอติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หลังจากนั้นเป็นเรื่องของผมกับกาเซีย การเจรจาได้ข้อสรุปแล้ว เจอร์วอนต้า เดวิด ไรอัน การ์เซีย เปิดเผยผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ถือว่าเป็นไฟท์ที่น่าสนใจ เพราะทั้งเจอร์วอนต้า เดวิด และไรอัน การ์เซีย ต่างก็เป็นนักชกที่มีฝีมือ แต่ก็ถูกดูแลเป็นพิเศษจากต้นสังกัดด้วยกันทั้งคู่ ทำให้มักจะได้ชกกับคู่ชกที่มีโอกาสชนะสูงทั้งคู่ แต่ในคราวนี้พวกเขาต้องมาชกกันเอง จะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่เสียสถิติชนะรวดทุกไฟในการชกอาชีพ โดยทาง Boxing Scene ได้เปิดเผยว่า การชกไฟนี้จะชกกันที่พิกัดแคชเวท หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ และชกกันที่ลาสเวกัส ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง